โรงเรียนนิยมศิลป์อนุสรณ์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเพชรบูรณ์ บูรณาการแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ด้วยครูผู้สอนรายวิชาประวัติศาสตร์ สนับสนุนโดยท่านผู้อำนวยการและรองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ โรงเรียนนิยมศิลป์อนุสรณ์อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ ศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เป็นสถานที่ประดิษฐานพระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ซึ่งชาวอำเภอวิเชียรบุรีร่วมใจกันก่อสร้าง เพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งการรำลึกถึงการสู้รบกับกองทัพเขมร ณ เมืองวิเชียรบุรี โดยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถได้เสด็จมาทำพิธีบวงสรวงดวงพระวิญญาณเมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม พุทธศักราช 2518 ศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเป็นที่เคารพสักการะของประชาชนทั่วไป เป็นอนุสรณ์เมื่อครั้งเสด็จยกกองทัพไปตีทัพเขมรที่เมืองวิเชียรบุรีแห่งนี้ ในสมัยรัชกาลสมเด็จพระมหาธรรมราชา เขมรได้ยกทัพมากวาดต้อนประชาชนในเขตจังหวัดนครราชสีมา สมเด็จพระมหาธรรมราชาจึงมีพระบรมราชโองการให้สมเด็จพระนเรศวรคุมทัพรุดหน้ามาถึงเมืองวิเชียรบุรี การศึกในครานั้นพระศรีธรรมรัตน์และพระชัยบุรีถือเป็นทหารเอกรุ่นใหม่ของสมเด็จพระนเรศวร เมื่อทั้งสองได้รับคำบัญชาจากสมเด็จพระนเรศวร พระมหาอุปราชแห่งกรุงศรีอยุธยา จึงรีบนำกำลังไพร่พลของทั้งสองเมืองไปดักซุ่มอยู่ที่ช่องเขาดงพญากลาง ฝ่ายเขมรเคยตีได้เมืองนครราชสีมาโดยง่าย คิดว่าจะไม่มีใครกล้าต่อสู้ จึงยกทัพมาโดยประมาท จึงทำให้เขมรแพ้พ่ายไปในที่สุด
หลังจากเสร็จศึกครั้งนี้ ก่อนที่พระองค์จะยกทัพกลับคืนสู่พระนคร สมเด็จพระนเรศวรทรงรักใคร่และชื่นชมในความกล้าหาญของเจ้าเมืองทั้งสองมาแต่ก่อน และรวมถึงเหตุการณ์ในครั้งนี้ พระองค์จึงมีพระราชดำริที่จะมาเยือนเพื่อให้ขวัญกำลังใจแก่พระศรีธรรมรัตน์และพระสงฆ์นิกรของพระองค์ในเมืองวิเชียรบุรี เมื่อพระยาชัยบุรีทราบความจึงรีบเดินทางมาแจ้งข่าวดีนี้แก่พระศรีธรรมรัตน์และชาวเมืองวิเชียรบุรีโดยทันที
ข้ามีข่าวดีจักมาแจ้งแก่ท่าน สมเด็จพระนเรศ พระองค์ท่านจักเสด็จมาเยี่ยมเยือนเมืองวิเชียรบุรีอย่างไรเล่า
นับว่าเป็นวาสนาแก่ข้าแลชาวเมืองยิ่งนัก ที่สมเด็จพระนเรศจักเสด็จมาที่นี่ เอ้า พวกเอ็งจงไปตีเกราะเคาะไม้แจ้งชาวเมืองให้รู้ทั่วกัน ว่าสมเด็จพระนเรศจักเสด็จมาเยี่ยมเยือนบ้านเมืองเรา จงตระเตรียมรับเสด็จพระองค์ท่านอย่างสมพระเกียรติ
ขอรับท่านเจ้าเมือง
ชาวเมืองทั้งหลาย ณ เพลานี้เป็นที่น่ายินดีนัก ด้วยองค์พระนเรศวร พระมหาอุปราชแห่งกรุงศรีอยุธยาจักเสด็จมาเยี่ยมเยียนพวกเราถึงที่นี่ ขอให้เราเตรียมรับเสด็จในครานี้โดยทั่วกัน
พระนเรศวรเสด็จถึงเมืองวิเชียรบุรีแล้ว
ขอเดชะฝ่าพระบาท ขอพระองค์ได้เสด็จขึ้นสู่พลับพลาที่ชาวเมืองวิเชียรบุรีได้สร้างถวายเถิดพระเจ้าค่ะ
จากการศึกที่ดงพญากลาง ข้าประจักษ์ถึงความกล้าหาญของท่านและทหารของเมืองวิเชียรบุรีเป็นยิ่งนัก เสร็จศึกนี้ข้าจึงใคร่มาหาท่านและชาวเมืองทั้งหลาย ในฐานะที่เราอยู่ภายใต้เศวตฉัตรของพระมหาธรรมราชาแห่งกรุงอโยธยาเฉกเช่นกัน
นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่ข้าพระพุทธเจ้าและชาวเมืองเป็นยิ่งนักแล้ว พระพุทธเจ้าค่ะ
สำหรับท่านพระชัยบุรี ข้าต้องขอขอบใจท่านและทหารของเมืองชัยบาดาล ที่มีส่วนให้เราได้มีชัยในครานี้
ขอเดชะ เป็นเพราะพระปรีชาของพระองค์ที่ทรงวางกลศึกอย่างแยบยล จึงทำให้ทัพของเราชนะทัพพระยาละแวกได้ ถึงแม้จะมีรี้พลมากกว่าเราหลายเท่านัก พระพุทธเจ้าค่ะ
พระศรีธรรมรัตน์ ข้าใคร่ประจักษ์ฝีมือดาบทหารของเมืองวิเชียรบุรียิ่งนัก ท่านจักให้ทหารแสดงฝีมือให้ประจักษ์ตาข้าสักคราได้หรือไม่
เมื่อเป็นพระประสงค์ของมหาอุปราชแห่งกรุงอโยธยา นับเป็นบุญของเหล่าทหารข้าพระพุทธเจ้าเป็นยิ่งนัก พระพุทธเจ้าค่ะ
เมื่อพระศรีธรรมรัตน์ได้รับพระบัญชาแห่งองค์สมเด็จพระนเรศวร พระมหาอุปราชแห่งกรุงศรีอยุธยา จึงได้จัดทหารที่มีฝีมือในการสู้รบ ถวายการต่อสู้ให้องค์สมเด็จพระนเรศวรทอดพระเนตรโดยพลัน
ฝีมือการต่อสู้ของพวกเจ้านับว่ามีความแกร่งกล้ายิ่งนัก ขอให้พวกเจ้าพร้อมเหล่าทหารทั้งหลาย จงหมั่นฝึกปรือศาสตราวุธให้ชำนาญเถิด
พระพุทธเจ้าค่ะ
การที่ข้ามาเยือนพวกท่านในครานี้ เพราะข้ารู้สึกแจ้งใจในความกล้าหาญองอาจของพระศรีธรรมรัตน์และเหล่าทหารกล้าแห่งเมืองวิเชียรบุรีทุกคน ที่มีความกล้าหาญรักชาติบ้านเมือง ขอให้พวกท่านจงหมั่นฝึกปรือศาสตราวุธทั้งหลาย มิช้านาน กรุงศรีอยุธยาจักไม่อยู่ภายใต้อำนาจของกรุงหงสาวดีอีกต่อไป ข้าขอให้พวกท่านมีความสุข ความเจริญ มีความสมัครสมานสามัคคี รักชาติบ้านเมือง เช่นนี้ต่อไป ตราบจนชั่วลูกชั่วหลาน
พระนเรศวร พระนเรศวร พระนเรศวร